สวัสดีค่ะวันนี้พิมจะออกไปประชุมข้างนอกนะคะดูจากการแต่งตัวทำผมแล้วก็น่าจะอาจจะสังเกตได้นะคะลุคที่แต่งวันนี้ก็จะแต่งตามแบบของคริส หอวังนะคะแต่ว่าจะ tone down ลงมาโดยการไม่ติดขนตาปลอมแล้วก็สีลิปเนี่ยพอถึงเวลาแล้วอาจจะต้องเม้มออกบ้างนิดหน่อยนะคะแต่พิมอยากจะแต่งให้ดูว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะแต่งมาแล้วก็คือว่าจะได้ตาที่เป็นสีน้ำเงิน แบบนี้นะคะแล้วขัดเบ้าด้วยสีเนื้อสีครีมเนื้อปัดแก้มน้อยๆนะคะเอาสีออกกุหลาบตรงช่วงด้านติดกับไหล่ผมแล้วก็ทาลิปสติกเท่านี้เองนะคะถ้าอยากทราบว่าลุคนี้แต่งไงแล้วก็ติดตามชมต่อไปได้เลยค่ะหลังจากลงครีมบำรุงและครีมกันแดดแล้วนะคะพิมก็จะลงครีมรองพื้นของ Number 7 นะคะรุ่น Intelligent Color สี Extra Light นะคะแต่ว่าวันนี้พิมจะลงเพียงนิดหน่อยเท่านั้นนะคะแค่บางจุดอย่างเช่นช่วงใต้ตาปีกจมูกแล้วก็ ตรงขอบปากตรงนี้นะคะแล้วก็จะค่อยๆเบลนออกไปให้ทั่วใบหน้าค่ะ เบลนเข้าไปให้ถึงช่วงไหล่ผมเลยนะคะ ระหว่างรอให้รองพื้นซึมตัวนะคะพิมก็จะ เขียนคิ้วด้วยดินสอเขียนคิ้วอันโปรดของ Christian Dior สีน้ำตาลนะคะ ก็เขียนตามแนวคิ้วปกติของเรานะคะ ไม่มีอะไรพิสดารวันนี้ ตรงนี้ของช่วงคิ้วเนี่ยสังเกตว่าจะแหว่งๆนิดนึงคือพิมพ์กันมันนะคะแม้กระทั่งกันคิ้วมาหลายปีก็ยังมีโอกาสกันแหว่งได้นะคะ ก็เติมนิดนึงแล้วก็พอเสร็จแล้วได้สีเข้มตามที่พอใช้ต้องการก็ใช้ด้านที่เป็นแปรงนะคะหวี ให้คิ้วเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มแต่งตากันเลยค่ะค่ะพิมก็แต่งไกด์ของตาข้างนึงเสร็จไปแล้วนะคะให้ดูนิดนึงจะเป็นสีน้ำเงิน ตรงช่วงแนวขอบตาบนนะคะแล้วก็เป็นสีเนื้อเนี่ยทำกรอบไว้เหมือนกับทำ เบ้าตาอย่างนั้นนะคะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยคือเขียนแค่อายไลเนอร์อย่างเดียวจะไม่ได้เขียนจะไม่ได้ลงอายแชโดว์อะไรนะคะสำหรับข้างนี้ step แรกการแต่งคือพิมจะลง base ก่อนนะคะใช้ Painterly Paint Pot ของ MAC นะคะในการ prime เปลือกตาเรา ก็ทาให้ทั่วบริเวณนะคะแล้วก็ที่เหลือ มาปลายช่วงใต้ตาเล็กน้อย เท่าที่มีจากนั้นระหว่างที่รอแห้งนะคะก็คือพิมจะเลือกขึ้นมาเป็น อายแชโดว์สีน้ำเงินเข้มประกายแบบนี้นะคะใช้แปรงหัวฟูธรรมดาทั่วไปที่พิมใช้ทุกวัน อันนี้แตะลงสีน้ำเงินนะคะเคาะออกเล็กน้อย แล้วก็ ระบายสีนี้ให้ติดช่วงแนวขนตา บนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เราต้องการเนื้อสีค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าลุคนี้เนี่ยเป็นลุคที่พอลืมตาขึ้นมาแล้วไม่ควรจะเห็นสีน้ำเงินเยอะเห็นแค่นิดเดียวนะคะเพราะนั้นเวลาที่เรากระพริบตาเนี่ยมันสีมันควรจะต้องเข้มพอที่คนเขาจะสามารถสังเกตเห็นว่ามีบริ้งบริ้งข้างในมีสีแอบซ่อนอยู่นะคะ ก็ค่อยๆใช้เวลาแล้วก็แพ็คสีลงไปเมื่อลงสีน้ำเงินได้จนค่อนข้างพอใจแล้วเนี่ยพิมก็จะใช้แปรงอันเดิมนะคะจุ่มลงในสีน้ำเงินนี้แล้วก็สีเทาประกายอันนี้นะคะผสมกันโดยจุ่มที่สีน้ำเงินก่อนแล้วก็มาจุ่มที่สีเทา ขอออกเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทาทับลงไปบนสีนี้เพื่อให้ดูมีความเข้ม กดสีให้ดูเข้มลงไปขึ้นไปอีกนะคะด้วยการเอาสีเทามาผสมเพิ่ม ลองเช็คดูนะคะด้วยการลืมตาจะเห็นว่าสีมันจะไม่ค่อยเลยช่วงชั้นตาขึ้นมาเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะโดยเฉพาะหลังจากที่เรา blend สีออกไปแล้วนะคะจากนั้นพิมก็จะใช้แปรงอันเดิมนะคะเช็ดทำความสะอาดกับกระดาษทิชชู่ก่อน แล้วก็เปลี่ยนมาใช้เป็นอายแชโดว์ที่เป็นสีเนื้อแบบนี้นะคะ สีเนื้อแบบนี้ ใช้แปรงจุ่มลงไป แล้วก็ ระบายช่วงเหนือ สีน้ำเงิน ทำเหมือนการคัดเบ้าตานะคะทำให้ดูมีเบ้าตาลึกมากขึ้น บางทีคุณอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมเลือกแบบมาแต่พอแต่งมาแล้วก็ไม่ค่อยเหมือนแบบเท่าไหร่ก็ต้องบอกว่าหน้าตาของคนเราเนี่ยมีความโหนกความนูนมีมิติที่ไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างของพิมพ์เนี่ยตรงนี้ก็จะมีกระดูกที่ปูดออกมาตาแบนบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะก็น่าจะไม่ได้เหมือนนางแบบหรืออะไรอย่างนี้เพราะนั้นเวลาที่แต่งมามันก็เป็นไปได้ที่มันจะไม่เหมือนแต่ว่าเราจะได้สีแล้วก็สไตล์ที่มีความคล้ายคลึงนะคะจากนั้นจะใช้แปรง50 บาท blending อันนี้นะคะ blend ช่วงขอบที่ต่อกันระหว่างสองสีนี้ เบาๆนะคะเพราะเราไม่ต้องการให้สีน้ำเงินมันหลุดออกไปด้วย จากนั้นใช้แปรงอันใหญ่แปรงไฮไลท์นะคะจุ่มลงในสีเปลือกไข่แบบนี้ มีประกายไม่มีประกายก็ได้นะคะแล้วแต่ที่คุณชอบไฮไลท์ใต้คิ้ว ลงเยอะนิดนึงนะคะเนื่องจากในลุคนี้เนี่ยเขาแบบว่าใต้คิ้วสว่างมากเลย ปุ๊บปุ๊บ เสร็จแล้ว จากนั้นขั้นตอนต่อไปใช้ eyeliner pencil ของ Maybelline นะคะที่เป็น Automatic Pencil แบบนี้พิมจะเขียนให้ ชิดแนวขนตามากๆเลยนะคะเรียกว่าอัดลงไปในตรงขนตาเลย จะสังเกตว่า ช่วงแนวขนตาดูดำขึ้นทันทีนะคะแล้วก็ ถ้าใครที่สามารถลองใช้ cotton bud นะคะ กดตรงนี้แล้วก็ เขียนที่เส้นน้ำตาด้านใน ขอบตาในนะคะ อาจจะไม่ชินในช่วงแรกขำๆน้ำตาจะไหลออกมาจะแบบชื้นๆ แล้วก็มาเขียนขอบตาล่างค่ะ จริงๆแล้วการเขียนขอบตาในด้านบนเนี่ยก็น่ากลัวพอสมควรนะคะวิธีที่ทำได้วิธีหนึ่งก็คือเขียนขอบตาล่างด้วยดินสอเขียนขอบตาแบบนี้นะคะให้สีมันติด เสร็จแล้วก็หลับตาแรงๆเขาบอกหลับตาแรงๆปุ๊บสีก็ transfer ขึ้นไปด้านบน สำหรับเขียนตาในคลับลุคนี้นะคะก็คือว่าจะ ดึงสีขอบตาไม่ได้ตวัดขึ้นนะคะแต่ดึงมาให้ยาวนิดนึง แล้วก็ connect กับข้างล่าง พิมคิดว่าจริงๆแล้วในลุคนี้เนี่ย พลอยคริสหอวังเขาใช้ ขนตาปลอมนะคะแต่เนื่องจากว่าวันนี้พิมจะไปประชุมจริงๆก็เลยว่า แค่ปัดมาสคาร่าก็พอนะคะสำหรับคนที่คุณที่อยากจะให้ดูดราม่าอยากให้ดูพิเศษมากขึ้นก็สามารถจะติดขนตาปลอมได้สำหรับขนตาเนี่ยนะคะที่เขาปัดเนี่ยแล้วก็ติดเฉพาะขนตาบนเพราะนั้นวันนี้พิมก็จะปัดเฉพาะขนตาบนเหมือนกันนะคะ ที่ดัดขนตาที่ใช้นี่ใช้ของชูเอมูระนะคะ ของพิมต้องดัดนานนิดนึงนะคะเพราะว่าขนตาจะไม่ค่อยยอม งอเท่าไหร่สำหรับมาสคาร่าที่จะใช้อันใหม่เลยนี่ใช้เป็นครั้งแรกวันนี้นะคะคืออันที่ไปซื้อมาจากงานของสหฟาร์มเป็น Mistine 4D Dimension Mascara เป็นมาสคาร่าที่ใช้ material ต้องเขาบอกว่าพอเคาะอย่างเงี้ยเหมือนของเล่นเด็กสมัยเด็กๆอะค่ะพลาสติกมันก้องแก้งมากเลย แล้วก็มีกลิ่นนิดนึงเวลาที่ ปัดแล้วจะรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันเข้าตาอาจจะทำร้ายดวงตาเราหรือเปล่านะคะแต่ก็ มันอาจจะไม่เป็นอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าเรารู้สึกเวลาที่เทียบกันกับยี่ห้ออื่นๆนะคะ จริงๆจากเมื่อวันเสาร์เนี่ยพิมก็ซื้อ มาสคาร่ามา2อัน ก็คืออันนี้ของ Mistine แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะของ Mistine เหมือนกันที่เป็น รู้สึกจะรุ่น Big Eye ที่เป็นหลอดสีดำแล้วเป็นลวดลายบนแท่งนะคะเป็นแท่งสี่เหลี่ยม ก็อาจจะใช้มาแต่งในลุควันพรุ่งนี้ดูนะคะ จะได้เทสไปในตัวด้วย สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาก็เคลมว่ามันจะทั้งหนาทั้งงอนทั้งยาวติดทนนาน ลองดูนะคะไม่รู้ว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน ก็ปัดสักแค่2รอบก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาปัดมาดัด อีกทีหนึ่งทับตอนท้ายเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าที่เหลือของใบหน้าแต่งอะไรยังไงกันบ้างค่ะขอเพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับดวงตาพิมอยากจะเขียนทับเส้นอายไลเนอร์ข้างบนด้วย liquid eyeliner นี้นะคะของ Maybelline กัน เพราะเราจะไม่ติดขนตาปลอมก็เลยอยากจะให้ดูแบบว่าคม เอาละค่ะแค่นี้ดวงตาก็เรียบร้อยแล้วนะคะแต่จะมาดัดขนตากันปิดท้ายอีกทีหนึ่งตอนหลังไปดูกันค่ะว่าที่เหลือใบหน้าแต่งไงของใบหน้านะคะพิมจะใช้
ส่วนที่เหลือ
brush on ของ Bobbi Brown นะคะ Brick Shimmer Brick อันนี้นะคะสี Rose ในการปัดแก้ม ของเขาตามในแบบนี้คือปัดจากช่วงลายผมเดินอย่างนี้นะคะออกมาแล้วก็ไม่เยอะนะคะให้เกาะอยู่แค่ช่วงนี้เท่านั้นเอง ประมาณอย่างนี้ แล้วก็พิมจะใช้สีที่อยู่ใน palette นี้นะคะคือจะใช้เป็นสีนี้นะคะในการ contour ช่วงจมูกนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าในแบบนี้คริสเขา มีสันจมูกที่ค่อนข้างชัดเจนว่า ถูก ไฮไลท์มา ถูก contour มานะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็จะลงแป้งนะคะแป้งที่จะใช้ก็แป้งแบบเดิมอันเดิมทุกวันแป้งไฮดราของคาแรงนะคะ ปัดทำความสะอาดแล้วก็เซตเครื่องสำอาง ทั่วใบหน้าของเรา การลงแป้งทับที่หลังก็จะทำให้ตรงที่เรา contour หรือว่าสีของ blush on เนี่ย นวลขึ้นนะคะ ปัดให้มาถึงช่วงคอ น่าใจดูไม่ลอย สำหรับลิปสติกนะคะในลุคนี้เนี่ยคริสใช้เป็นลิปสติกสีม่วงชมพูอมม่วงนะคะเพราะฉะนั้นสีที่จะใช้ก็คือจะใช้จาก palette อันใหม่อีกแล้วนะคะจากเนโกะอันนี้เป็นของ มิสทีนะคะสีที่จะใช้ก็คือจะเป็นสีนี้ นะคะใช้แปรง ในการลงสีนี้เพราะว่าสีค่อนข้างเข้ม อันนี้ซื้อมาจากงานสหกรุ๊ปแฟร์เหมือนกันนะคะ80 บาท หลังจากนั้นพิมก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะคะเม้มสีออกนิดนึงเพราะว่าสีค่อนข้างจะสด กว่าในแบบไปเยอะเหมือนกันนะคะ จากนั้นจะใช้มือนิ้วนะคะแต้มสีไม่ใช่สีเป็นกลอสค่ะทับนิดนึง เพราะในแบบเนี่ยเขากลอสซี่มาก เท่านี้นะคะเราก็ได้ลุคแบบของคริส หอวังทำหน้ายังไงดีให้เหมือนนะคะอ๋อลืมค่ะขั้นตอนสุดท้ายเมื่อกี้ตอนที่พิมแต่งพิมบอกว่าอยากจะรอให้มาสคาร่าแห้งก่อนนะคะแล้วค่อยดัดขนตาพิมใช้กระจกอันเล็กนะคะในการมองลงแล้วก็ ค่อยดัดขนตา พิมมาตระหนักนะคะว่าการดัดขนตาหลังจากที่มาสคาร่าแห้งไปแล้วแบบแห้งสนิทเนี่ยจะทำให้ขนตาที่แข็งแล้วก็ไม่ยอมงอของพิม เนี่ยดัดแล้วอยู่ทรงอยู่ตัวมากขึ้นนะคะ ก็เลยเดี๋ยวนี้ไม่พยายามที่จะไปดัดตอนที่มาสคาร่ายังเปียกก็คือถ้าเกิดว่ามันยังชื้นๆเราก็สามารถที่จะบิ้วต่อ2ชั้น3ชั้นได้แต่ว่าจะไม่ไปดัดเขานะคะนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จแล้วนะคะตาสีน้ำเงินปัดขนตาบนเยอะนิดนึงนะคะแก้มเนี่ยจะปัดอยู่แค่ช่วงนี้เท่านั้นแล้วก็ปากเป็นสีม่วงอมชมพู จากที่กระจกตรงนี้ม่วงอมชมพูค่ะออกที่กล้องดูไม่ค่อยม่วงอมชมพูเท่าไหร่ก็วันนี้เนื่องจากจะไปทำงานไปประชุมจริงๆนะคะพิมก็ทำผมค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะคะเพราะว่าเป็นประชุมที่สำคัญมากในวันนี้แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม